ค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับ ห้า อาการไตเสื่อม เพื่อที่ถ้าท่านไหนมีอาการเหล่านี้นะคะ จะได้ไปตรวจที่คุณหมอนะคะ แล้วก็รู้เร็วฟื้นฟูทันค่ะ มาดูอาการแรกคือบวม อาการบวมนะคะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ใต้ตาที่หน้าแข้งหรือว่าที่เท้า เพราะว่าในส่วนของไตเนี่ยไม่สามารถที่จะขับน้ำออกไปจากร่างกายได้ จึงทำให้มีอาการบวมได้ค่ะ อาการที่สองปัสสาวะผิดปกติ ในส่วนของปัสสาวะผิดปกตินะคะ ก็จะมีเรื่องของปัสสาวะเป็นฟอง เพราะว่าโปรตีนร่วมมากับปัสสาวะแล้ว ในส่วนของปัสสาวะเป็นฟองดูได้จากที่เวลาเราปัสสาวะลงโถนะมีการราดน้ำแล้วเนี่ยก็ยังฟองนั้นก็ยังไม่หายไปก็ถือว่าผิดปกติ แต่ว่าถ้าฟองหายไปนั่นหมายถึงว่าฟองนั้นอาจจะเกิดจากการที่ปัสสาวะกระทบกับโถปัสสาวะได้ค่ะ แล้วก็ปัสสาวะผิดปกติอีกอย่างนึงคือปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน หรือว่ากลางวันก็จะปัสสาวะบ่อยกว่าที่เคยผ่านมานะ ปัสสาวะกลางคืนเนี่ยคนปกตินะคะ ปัสสาวะอย่างมากสุดเนี่ยก็แค่หนึ่งครั้งแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกวันด้วย ถ้ามากกว่านี้ถือว่าผิดปกติแล้วค่ะ อีกข้อนึงในส่วนของปัสสาวะก็คือปัสสาวะไม่ออกนะคะ หรือว่าออกน้อยทั้งๆที่ทานน้ำเข้าไปนะว่าไตไม่สามารถขับปัสสาวะออกมานั่นเองค่ะ อาการที่สามก็คือมีอาการเพลียเหนื่อยง่ายทานอาหารไม่ได้ แล้วก็มีอาการอาเจียนนะคะอาการเหล่านี้เป็นอาการของของเสียข้างในร่างกาย เพราะว่าไตนะคะทำหน้าที่ขับสารพิษขับของเสียต่างๆออกจากร่างกายค่ะ ถ้าไตเสื่อมแล้วหน้าที่นี้ก็จะทำงานได้ไม่ดี ก็ทำให้ของเสียข้างในร่างกายค่ะ อาการที่สี่ซีดค่ะ ไตนะคะมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือผลิตฮอร์โมนชื่อว่าอีโปที่ช่วยในส่วนของการผลิตเม็ดเลือดแดง ถ้าไตทำงานไม่ดีแล้วเม็ดเลือดแดงก็จะน้อยทำให้มีภาวะซีดเกิดขึ้นค่ะ อาการที่ห้าความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงเนี่ยไตของเราก็ผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะที่ช่วยดูแลและควบคุมความดันโลหิตก็คือฮอร์โมนเรนิน ถ้าไตทำงานไม่ดีก็จะทำให้ความดันเนี่ยคุมได้ไม่ดี แล้วก็เกิดความดันโลหิตสูงหรือความดันสวิงได้นะก็เป็นห้าอาการของไตเสื่อมว่าไตวายเรื้อรัง ถ้าท่านไหนมีอาการเหล่านี้รดาแนะนำให้ไปตรวจเช็คค่าการทำงานของไตเพื่อที่จะได้ทราบเกิดว่ามีไตเสื่อมเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะสามารถฟื้นฟูได้ง่ายและเร็วค่ะโอเค ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าดีมีประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้รดาฝากกดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องรดาด้วยค่ะ เพื่อติดตามสาระสุขภาพดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ